หลายคนเลี้ยงนกตัวเดียวนะคะ แล้วเราก็รู้ว่านกของเราเนี่ยไข่ลมแน่นอน แนวทางที่คุณจะสามารถทำได้มี 2 ทางค่ะ วิธีแรกเนี่ยครูปอยแนะนำมากที่สุดก็คือปล่อยให้แม่นกเนี่ยกกไข่ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ เพราะว่าถ้าเรารีบเอาไข่ออกทันทีนะคะ นกเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าคือเขายังไข่ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการตกไข่ซ้ำมาเรื่อยๆ แล้วอาจจะมีภาวะแบบไข่ค้างหรือว่าสูญเสียแคลเซียมเนื่องจากไข่จำนวนมากได้ พอเราปล่อยให้เขากกจนเบื่อแล้วจนเขาไม่ค่อยสนใจที่จะกกไข่ หรือว่าหลังจาก 2-3 สัปดาห์แล้วเราก็เก็บไข่ออกได้เลย แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือนกอาจจะมัวแต่กกไข่นะคะ เขาจะไม่ค่อยออกมากินอาหารค่ะ ปกติแล้วถ้าจะมีนกตัวผู้ด้วยอ่ะตัวผู้จะเป็นตัวที่คอยป้อนอาหารให้แม่นก แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวผู้เนี่ย คุณอาจจะต้องแบบแบ่งเวลาที่จะป้อนอาหารให้เขา ป้อนเป็นอาหารลูกป้อนให้เขากินโดยตรงก็ได้ ส่วนวิธีที่ 2 ที่เก็บไข่ออกทันทีเนี่ย แนะนำให้คุณใช้เป็นบางกรณีเท่านั้นสำหรับนกที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ แล้วก็คอยจิกไข่หรือไข่แตกอะไรแบบนี้กลัวไข่จะเน่าในรังแล้วก็เก็บไข่ออกเลย นกบางตัวเนี่ยกกไข่จนไม่ยอมออกมากินอาหารเลย แล้วเรารู้สึกว่านกอะมันอ่อนแอแล้วมันก็ผอมลงเรื่อยๆแล้ว เราก็เอาไข่ออกเพื่อที่จะให้เขาอะเลิกกกไข่แล้วก็มากินอาหารข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น